มาครับพี่น้องมื้อนี้ป่นปลากาไข่ครับ ผักมาเป็นสวนพุ่นน่ะ อุ้ยมันหยังเนี่ย ผักอั่วตัวเอียเจียไปเบิดเลยพุ่นน่ะ ไข่ต้มนี่สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยครับพี่น้อง มาครับบัดนี้กินข้าวนำกันครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปัองไปสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีคร บ
มาพอกันทิพย์แล้วจะพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องจ้ามือนี่กิน ป่นปลาไข่พี่น้องอุ้ย
ปากกาไปหยังเกาะ
เอื่อยเราเฮ็ดให้กินเอื่อยคนที่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้องจ้าป่นปลากาเราเอามาตาบ้านส่วนผักนี่ก็เป็นผักสวนครัวของคุณแม่ทิพย์เองนะคะฝนตกผักขึ้นพี่น้องจ้าเด็กๆสวัสดีค่ะยังนี่ไงอาชิมึงห้อยตีนเพิ่นอันขาเพิ่นอันถือโกนขนเด้อพี่น้องจ้าเพราะว่าเพิ่นตรงเขาน้ำเกลือ
อืม
อาคิวอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วอาคิวจะตก
มันแล่นพี่น้อง
มาพี่น้องจ้าขออนุญาตคุยคำใหญ่ๆเด้อบ่ได้กินมาเด้อจ้าได้หยังกินน้อพี่น้องจ้า
มื้อนี้กินอาหารแบบง่ายๆบ้านๆครับหน้าฝนก็กินปลา
นี่ ผักก็ไม่เยอะแยะเลย คุณพี่แต่งไม่ให้นะเนี่ย
บ่ เอาไปหม่นยังอะครับ
ขาอ่อน
เอาไปเชื่องบ่น่ะ เดี๋ยวพี่น้องขอเวลาสักชั่วโมงหนึ่งซักไข่ก่อน
อาชีพดีขึ้นแล้วนะจ๊ะ
ดีขึ้นเยอะแล้วครับ ไข่ไก่ไอโอดีนบ่เนี่ย
อร่อย
หรือไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ว่าอยู่มันยังว่าอยู่
หมูยอ ไปเห็นพี่ตะวันหั่นพอดีก็เลยเอามากิน พี่น้องถามดูว่าก็ไปเห็นพี่ตะวันมากินเขาแล้วมั้งเถอะ เราไปกินกับลูกเราจ้ะ
แล้ว
เราเอาไปป้อนหมาค่ำคนค่ำแล้วก็อิ่ม ครับ มะเขือพวง
ว่าแล้วเนี่ยอยากเนี่ยนี่เอง ไม่ได้กินโดน ทั้งหมาทั้งคน
ครับ
ผมพักกับมี่พี่น้อง
มีใบผงชูรสน้ำแล้วจ้ะ อร่อย
เอาเข้าไปหมู โคตร
แบบ อร่อยมาก
เอา ก็มีกลาง
ปลาหน่อย นั่นเนี่ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้คือกินข้าวแซ่บแท้ อร่อยมาก ลูกเสียออกครับ ครับ คนที่มักจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า แบบน้ำหลายๆที่บ่มัก
แม่นๆ เมื่อไหร่ส้มมันจางเนาะ จริงๆมันบ่ได้จางเลยอาจจะเฮ็ดนัวอยู่แต่ว่า ความรู้สึกมันเจียงเล้ง ส้มผักกะ ลักมาแต่นำตำบักหุ่งเมียล่ะพี่น้อง อยากกินผักอันนี้เขา
อันนี้เขาเอามาให้ลูกโดยเฉพาะ ไม่ได้กินเลย
เป่าฮื้อเขาไปใส่
นั่นเนี่ย ขาดไปได้แต่เป่าเหือล่ะพี่จ๋าว่าอยู่เป่าเหือหมดแต่เบิ่งนี่หมดหลายขวดแล้ว เมื่อยามใดแบบสปอนเซอร์สิเข้า
ยังว่าอยู่ ผมว่าเข้าได้แล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็สิเซ็นเซอร์ไว้เลย เอาสิลอกสติ๊กเกอร์ออก
ซุนบ่เนี่ย
ศูนย์เพิ่นบ่เข้า
ครับ กะเพราเขาเอิ้นว่าใบผงชูรสพี่น้อง หวานนัว ครับ แม่เก็บมาแต่นา
ลงปั่นหมูยอ ยังเลย
แผนกนั่งให้กำลังใจ
ก็บ่นั่งงามๆบ่หั่นเนี่ย
ออกแล้วลูก
กล้องเพิ่นสิเห็น
หมูดอหมูดอ
ไข่สดเอากับแซ่บ นี่พี่น้อง ต้องเฮ็ดตึงเหลืองไว้นะนี่เอาบังหน้าไว้ก่อนนี่ ตึงเหลืองแนวนี่ แล้วส่วน
อุ้ย
เนี่ย ม้วนผักใส่ป่ะเนี่ย
อืม
ข่าอ่อนนี่บ่ได้หากินง่ายเลยพี่น้อง อันบ่ไปตลาด
อืม
บ่แข้งมื้อนี้คันกินเป็นก็กินครับกินบ่เป็นก็ ให้เพิ่นกิน คือผมนี่ก็ให้เพิ่นกิน เข้ากันเด้พี่น้อง บรรยากาศฝนตกกับป่นลวกผัก
อืมอืม
คันแม่เฮ็ดป่นก่อนไปโรงเรียนนี่ ข้อยเครียดเดะ ความจริง มันบ่เป็น บ่มัก
อันนี้ให้ห้าบ่
อืม แนวสิแล้วแม่นหยังติ ไข่ต้ม
อืม
ซุเช้าเลย
ตัวหน่อยๆเลย แข่งกันกินผักกับแม่
มาราธอน
แบบผักหน่องค่ะแซ่บแบบ
อย่าเข้าใส่หลาย กินกับหลายๆคนนะครับเนาะ
หมูแดก
อืม เอา อืม โอ๊ต อ๋อชีสก็ยังเหลืออยู่นี่ไงลูก
อากาศดีดีจ้ะฝนตก
ดีเลย
เดี๋ยวนี้กินข้าวเสร็จ บ่ายๆช่วงบ่ายๆไปส่งไส้กรอกให้นะคะ ผู้ใดสนใจไส้กรอกอะทักทิปเข้ามาได้จ้ะ ส่งทุกวัน
ครับผม
ยกเว้นเสาร์อาทิตย์
อืม แม่น เพราะว่าหม้องส่งของเรา
เขาจะปรับเปลี่ยนไหม
อืม
ครับ พี่น้องคนทักมาว่าได้รับของแล้ว แซ่บแซ่บไส้กรอก
ก็เลย
สั่งเพิ่ม
นั่งเพิ่มอีก
อีกสี่ชุด
อืม
ขอบคุณทุกออเดอร์ที่เก่าจ้ะ
ครับผม แซ่บอีหลีแต่ผมยังว่าแซ่บเนาะ
แม่นถ้าบ่แซ่บผู้ทิพย์คือสิบ่กินดูหรอก
อืม จุดเริ่มต้น ของการจะเอามาให้พี่น้องกินนี่คือผมอยากกินก่อน
อืม
ผมเอ้ยไส้กรอกเลาคือแซ่บแท้นะ
อืม อืมอืม
บัดนี้กินลงคลิปบัดนี้ พี่น้องก็ถามอยากกินนำหั้นนะ อันนี้จุดเริ่มต้นเนาะ
อือฮึ
ถามซื้อก็เลยไปประสานให้ คันว่าสิค้าสิขายพอได้ ให้กำไรได้หยัง บ่ปานใดดอกพี่น้อง
จ้ะ อันนี้เราสะดวกส่งคือว่า
แม่น
อยู่หมู่บ้านนี่พร้อมเราสามารถไปรับเพิ่นได้ก็อยู่ใกล้
แม่น เทิงช่วยอุดหนุนเพิ่นนำเพิ่นก็ไปตลาดลำบากคือกันครับ
ๆจ้ะ จ้ะ
โควิดน่ะเอื้อยเพิ่นเฮ็ดไปขายนำตลาดนั่นนะ
อืม อืมข้อยคือแซ่บแท้มื้อ ครับ
แซ่บอีหลี
เข้ากันคักเด้อป่นกับผักลวก
แต่ว่าป่นก็แซ่บอยู่มื้อนี้
รวมแบบนะเยอะ
ว่าอันใหม่ก็ได้ด้วย ม่วนเอาม่วนเอา
แล้ว กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ มันแซ่บนะ
โอ้เลยครับ ขอโทษในความแซ่บ แซบนัวครัวอีนางทิพย์
จงไว้ให้จำนำเด้อ
ไปประเมินนำได้ว่า ช่วงใดจั่งสิพอซดช่วงใดจั่งสิพอคุย ช่วงปลายๆนี่ต้องซดแล้วพี่น้อง มันสิบ่เบิด ใบชูรสติ
ครับ แล้วคนก็กินผักเก่ง จับปะ
แซ่บสุดแล้วว่า
ครับ
น้ำยังงาม อืม
เหลืองก็สแลก
ส้มผักก็มี
มาแกะเลย ชอบเลยเนี่ย ดีก็บรรยากาศแบบนี้กินอิ่มๆ
โอ้ยแซ่บหลาย ลงก่อนแล้วบอกเงี้ยพี่น้อง กินแล้วก็สิขออนุญาตสักวันละ หอยดูมีโต๊ะเก่าไหม
นะ
เนาะ เปิดไกลเล่าบ่ได้ผลสิเฮียฮะ ผมบ่ขี้เดียจเด้อพี่น้อง และผู้อื่นสิขี้เดียจ
ดอกสาธารณะมันสิน่าเกลียดแต่พี่น้องก็ มักในมีหน่อยนั่นนะฮะ
นะ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ คุยต่อกัน
เอาก็สิบ้าดอกวะ คันสิบ้าให้ดอกพี่น้องบ่พื้นคนสิบ้านะครับ คนที่มักนำก็โอ้ย ผมก็ยินดีแฮปปี้นำครับ เดี๋ยวไปสักบาทก่อน ตรงลงหน้าหน่อยพี่น้อง ปึ๊บ ครับ1 2 3 1 2 3หม่วงผักเลย
พี่น้องสิอืดน้ำลายนำ
หูผักออก
หมูยอก็แซ่บ
หมูยอก็แซ่บครับ แล้วก็
โทรศัพท์ผู้ใด
ม่วนสมผักให้จังหน่อย สเต็ปผมหรอวะนี่ไปซดไข่ต้ม วิธีทาย
หมดแล้วลูกโบเบ้ มันก็ตูดเขา
ถ้ามันจืด ถ้าในปากจืดรสยังไงก็คุยซะอีกจังหน่อย บ่ต้องคำไงคือเก่า เคยมากินข้าวแบบเป็นกลุ่ม
อืม เอาสิ
ยังอ่ะ
อาวัน
ให้ลูก
กลางปลาหน่อย
ห่วย มันสิกว่าที่มันหย่อนแล้วเริ่มก็
เรียบหายที่แล้วพี่น้องจ๊ะ กินแซ่บ
กินมันอิ่มอยู่
โอ้ยขออย่าหลายกินแซ่บคักโพดลืมเบิ่งเวลาพี่น้องจ๊ะ โอกาสบ่
แล้วมึงยื่นเข้าไปใกล้ บังหน้าไปให้มามือสัตว์ สอนเมียจะใส่กล่องพี่น้อง ผมก็เขาก็ใส่เป็นนี่ละ
เหลียวบ่เห็นเนาะ ลูกไก่ค่ะมันจอหน่อย
เอา โอเค คลิปนี้ บ่ฮู้ว่าผู้เบิ่งสิประทับใจบ่แต่ว่าคนกินประทับใจครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามสำหรับ เรื่องราวต่างๆบริเวณรอบๆของเราเนี่ย อาจสิบ่โสภาบ่เหมาะสมปานใดแต่ว่า ขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจ ที่เบิ่งเราอยู่ตลอด
จ้ะ จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ในลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย